การตัดเวรตัดกรรม ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และการปฏิบัติเพื่อชีวิตที่สงบสุข แนวคิดเรื่องการตัดเวรตัดกรรม เป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในสังคมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของความเชื่อทางพุทธศาสนา หลายคนมักจะเข้าใจว่า การตัดเวรตัดกรรมคือ การทำให้ผลของกรรมไม่ดีที่เคยก่อไว้ในอดีตนั้นมลายหายไป ราวกับไม่เคยเกิดขึ้น หรือเพื่อหลีกเลี่ยงความทุกข์ยากลำบากที่เชื่อว่าจะตามมา แต่ในหลักคำสอนทางพุทธศาสนาโดยแท้จริงแล้ว กรรมคือการกระทำกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม และเมื่อการกระทำใด ๆ ได้ถูกก่อขึ้นแล้ว ย่อมต้องมีวิบากหรือผลที่ตามมาเสมอ การที่จะตัดหรือลบกรรมที่ได้ทำไปแล้วให้หายไปโดยสิ้นเชิงนั้น จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในหลักของเหตุและผล อย่างไรก็ตาม การตัดเวรตัดกรรมในความหมายที่ลึกซึ้งและถูกต้องตามหลักพุทธธรรมนั้น ไม่ได้หมายถึงการลบล้างอดีต แต่เป็นการยุติวงจรของการสร้างกรรมไม่ดีเพิ่ม การลดทอนผลของกรรมไม่ดีด้วยการสร้างกรรมดี และที่สำคัญที่สุด คือการจัดการกับจิตใจในปัจจุบัน เพื่อไม่ให้เราต้องเผชิญกับความทุกข์จากการผูกเวรผูกกรรมในอนาคต หรือเพื่อไม่ให้ผลของกรรมไม่ดีที่ยังไม่ส่งผลเข้ามา ส่งผลกระทบรุนแรงเกินไป 1. ทำความเข้าใจแก่นแท้ของกรรม ก่อนที่เราจะก้าวไปสู่การปฏิบัติเพื่อตัดเวรตัดกรรมจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องและลึกซึ้งเกี่ยวกับหลักกรรมเสียก่อน 1. กรรมคือการกระทำไม่ใช่โชคชะตาลิขิต หลายคนเข้าใจผิดว่า กรรมคือโชคชะตาที่ถูกกำหนดมาแล้วจากเบื้องบนทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่ในพุทธศาสนา กรรมหมายถึง เจตนาในการกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ ไม่ว่าจะเป็นการคิดดี พูดดี ทำดี หรือคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี ทุกการกระทำที่มีเจตนาล้วนเป็นกรรม และจะส่งผลตามมาเสมอ 2. กรรมเป็นเรื่องของปัจจุบันขณะ แม้ผลของกรรมจะปรากฏในอนาคต แต่การสร้างกรรมเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะที่เราคิด พูด หรือทำเสมอ นั่นหมายความว่าเรามีอำนาจในการสร้างกรรมดี หรือไม่สร้างกรรมไม่ดีได้ทุกเมื่อ 3. กรรมมีวิบาก หรือผลลัพธ์เสมอ เมื่อมีเหตุย่อมมีผล ไม่มีกรรมใดที่ทำแล้วไม่ส่งผล การทำกรรมดีนำมาซึ่งความสุข ความสบายใจ การทำกรรมไม่ดีนำมาซึ่งความทุกข์ ความเดือดร้อน ผลของกรรมอาจปรากฏในชาตินี้ หรือในภพภูมิถัดไป ขึ้นอยู่กับความหนักเบาของกรรมนั้น 4. กรรมแก้ไขได้ แต่ไม่ใช่การลบล้าง เราไม่สามารถลบล้างกรรมที่ได้ทำไปแล้วให้หายไปได้เหมือนกับการปาหินลงน้ำแล้วเก็บหินขึ้นมาไม่ได้ แต่เราสามารถแก้ไขผลของกรรมได้ ด้วยการไม่สร้างกรรมไม่ดีเพิ่ม และด้วยการสร้างกรรมดีอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งผลของกรรมดีนั้นมีกำลังมากพอที่จะตัดรอน หรือเบียดเบียนผลของกรรมไม่ดีให้เบาบางลง หรือทำให้ผลดีเข้ามาส่งผลได้ก่อน 2. การตัดเวรตัดกรรม ในความหมายของการปฏิบัติจริง เมื่อเราเข้าใจหลักของกรรมแล้ว การตัดเวรตัดกรรมจึงไม่ใช่เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ แต่เป็นการลงมือปฏิบัติเพื่อเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างจริงจังดังนี้ 2.1 การสำนึกผิดและแก้ไขเยียวยา ขอขมาและไม่ทำซ้ำ ยอมรับและเผชิญหน้ากับความจริง ก้าวแรกที่สำคัญที่สุดคือ การยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า เราได้ทำสิ่งที่ไม่ดีไปแล้ว ไม่ปฏิเสธ ไม่หลีกเลี่ยง และไม่หาข้อแก้ตัว การยอมรับนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง การขอขมาและชดเชย หากกรรมที่เราทำส่งผลกระทบโดยตรงต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง การเข้าไปขอโทษและขอขมาด้วยความจริงใจ สำนึกผิดอย่างแท้จริง เป็นการยุติเชื้อแห่งความขุ่นเคืองในปัจจุบัน และเป็นการลดทอนพลังด้านลบที่อาจผูกพันกันอยู่ นอกจากนี้ หากเป็นไปได้และเหมาะสม การชดเชยหรือเยียวยาในสิ่งที่ได้ทำผิดไปนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญ เช่น หากเคยทำให้ใครเสียหาย ก็ควรพยายามชดใช้คืน การตั้งมั่นว่าจะไม่ทำซ้ำอีกต่อไป นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดของการแก้ไขกรรม เพราะหากเรายังคงทำผิดซ้ำซากในเรื่องเดิมๆ ก็เท่ากับว่าเรากำลังสร้างกรรมไม่ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด การตั้งใจมั่นว่าจะไม่กระทำผิดเช่นเดิมอีก คือการปิดประตูแห่งการสร้างกรรมไม่ดีในเรื่องนั้นอย่างถาวร 2.2 การสร้างกรรมดีอย่างต่อเนื่อง เพิ่มพลังด้านบวก การทำบุญ ทำทาน สร้างสาธารณประโยชน์ การบริจาคทานด้วยความตั้งใจดี ไม่หวังผลตอบแทน การช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก การบำรุงพระพุทธศาสนา หรือการสร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆ ล้วนเป็นการสร้างกุศลกรรมที่มีอานิสงส์ใหญ่ การมีบุญบารมีที่สะสมไว้มากพอ เปรียบเสมือนการเติมน้ำดีลงในแก้วที่มีน้ำเสียอยู่ ผลของกรรมดีเหล่านี้สามารถตัดรอน หรือเบียดเบียนให้ผลของกรรมไม่ดีที่รอส่งผลอยู่ เบาบางลง หรือทำให้ผลดีเข้ามาส่งผลได้ก่อน การรักษาศีลห้า การไม่เบียดเบียนผู้อื่น การรักษาศีลเป็นพื้นฐานสำคัญของการไม่สร้างกรรมไม่ดีเพิ่ม การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ และการดื่มสุราจนขาดสติ เป็นการสร้างเกราะป้องกันตัวเองไม่ให้ไปเบียดเบียนผู้อื่นและตนเอง ทั้งยังเป็นการรักษาความบริสุทธิ์ของกาย วาจา และใจ ทำให้จิตใจเราสงบและไม่ก่อเหตุแห่งความทุกข์ใหม่ๆอีก 2.3 การเจริญภาวนา ฝึกสมาธิและปัญญา นี่คือหัวใจสำคัญสูงสุดของการตัดเวรตัดกรรม และการยุติวงจรของทุกข์ในระยะยาว การฝึกสมาธิทำให้จิตใจสงบ ตั้งมั่น มีพลัง และเมื่อจิตใจสงบ เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ชัดเจนขึ้น เกิดปัญญา เข้าใจกฎแห่งกรรม เข้าใจการเกิดดับของอารมณ์ และไม่ถูกความโลภ โกรธ หลง ครอบงำได้ง่ายอีก เมื่อใจไม่ถูกอวิชชาครอบงำ เราก็จะไม่ไปสร้างกรรมไม่ดีเพิ่มอีก และสามารถปล่อยวางอารมณ์ต่างๆ ที่เป็นเหตุแห่งการผูกเวรได้ในที่สุด 2.4 การวางใจเป็นกลางและปล่อยวาง อุเบกขา ยอมรับในกฎของกรรม การทำความเข้าใจและยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งในโลกเป็นไปตามเหตุปัจจัย มีเกิดดับ ไม่เที่ยงแท้แน่นอน การฝึกวางใจให้เป็นกลาง อุเบกขา เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่เป็นดั่งใจ ไม่ยึดติดในผลลัพธ์มากเกินไป ไม่ดีใจจนเกินงามเมื่อได้มา และไม่เสียใจจนเกินไปเมื่อต้องสูญเสีย ปล่อยวางความอาฆาตพยาบาท ความอาฆาตพยาบาทคือการยึดติดกับความโกรธแค้นในอดีต ซึ่งเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมใหม่ให้ผูกพันกันไม่สิ้นสุด การให้อภัยและการปล่อยวางความรู้สึกเหล่านี้อย่างแท้จริง เป็นการตัดเชื้อแห่งการผูกเวรไม่ให้ก่อตัวขึ้นอีก 2.4 การแผ่เมตตา ขยายพลังแห่งความปรารถนาดี แผ่เมตตาไปให้ตนเองให้มีความสุข ปราศจากทุกข์ และการแผ่เมตตาไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่มีประมาณ ไม่ว่าจะเป็นมิตร ศัตรู หรือผู้ที่เคยสร้างเวรสร้างกรรมกับเรา เป็นการขจัดความโกรธ ความพยาบาทออกจากจิตใจเรา และเป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ช่วยให้จิตใจเราสงบเย็น และลดทอนพลังด้านลบที่อาจเป็นเหตุให้เกิดเวรกรรมได้ 3. บทสรุป การตัดเวรตัดกรรม คือเส้นทางสู่การเปลี่ยนแปลงภายใน โดยสรุปแล้ว การตัดเวรตัดกรรมจึงไม่ใช่พิธีกรรมทางไสยศาสตร์ การท่องคาถา หรือการใช้เงินทองบูชาเพื่อให้กรรมหายไปได้ แต่มันคือการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างลึกซึ้ง ในทุกระดับ ตั้งแต่การกระทำภายนอกไปจนถึงจิตใจภายใน เป็นการหยุดสร้างเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง และหันมาสร้างเหตุแห่งความสุข ความสงบ ความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตแทน เมื่อเราหยุดสร้างกรรมไม่ดี ไม่ผูกพยาบาทอาฆาตกับใคร และหมั่นสร้างกรรมดี ทั้งทาน ศีล ภาวนา อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ พลังของกรรมดีเหล่านั้นก็จะเข้ามาส่งผลอย่างเต็มที่ ช่วยลดทอน หรือแม้แต่ทำให้ผลของกรรมไม่ดีที่เคยทำไว้เบาบางลง จนอาจไม่ส่งผลร้ายได้อย่างที่คิด นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของการตัดเวรตัดกรรมที่แท้จริง อันจะนำพาเราไปสู่ชีวิตที่สงบสุข ปราศจากความเร่าร้อน และมีความเบิกบานใจอย่างยั่งยืนครับ